อ้าวสวัสดีครับพี่พัท
สวัสดีอ้าวหมอมาพอดีเลยกำลังจะถามความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำ
อืม ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อืมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้ำเหรอครับ
ก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้ถามนี้ก่อนว่าน้ำโดยทั่วไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืมน้ำโดยทั่วไปเนี่ยที่เราใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยก็มีหลายระดับเลยนะครับเริ่มตั้งแต่น้ำอุปโภคทั่วไปน้ำอาบน้ำใช้น้ำล้างจานนะครับอันดับที่สองมาคือน้ำดื่มที่เราจะใช้ดื่มกัน
ค่ะ อือหือ อาจจะถามเจาะไปที่น้ำดื่ม
อ่าพี่พัดบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ก็เป็นคนต่างจังหวัดนะ
อ๋อเป็นคนต่างจังหวัดต้องถอยนิดนึงป่ะครับอ่า
<laughs>
ต่างจังหวัดนี่ดื่มน้ำอะไรครับพี่พัด
ก็ทั่วๆไปเขาก็ยังมีดื่มน้ำฝนกันอยู่นะ
ดื่มน้ำฝนดื่มน้ำ
น้ำบาดาลก็มีแต่ว่าเขาจะแกว่งส้มก่อน
บาดาลใช่ไหมครับที่เห็นอยู่ ใช่น้ำฝนเนี่ยปกติเนี่ยน้ำฝนเนี่ยถ้า สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยโอเคสะอาดไม่มีสารพิษแต่ปัจจุบันมลภาวะในโลกเป็นไงครับเต็มไปหมด
โรงงานก็เยอะ
โรงงานระเบิดอะไรอย่างนี้ก็มีมล่ภาวะ
ใช ค่ะ
น้ำเป็นตัวทำละลายที่ดีก็ละลายสารพิษมาให้เราดื่ม
อ๋อเพราะตอนนี้ก็ไม่มั่นใจละเรื่องความ
แล้วยังบนหลังคาอีก ใช่บนหลังคายังมีมูลนกทั้งหลายแหล่อีกดังนั้นน้ำฝนก็เริ่มไม่ปลอดภัยในปัจจุบัน นะครับน้ำบาดาลแกว่งสารส้มมั่นใจนะครับว่าไม่มีตะกอนเหลืออยู่เลย
อ๋อไม่มั่นใจอะค่ะเพราะว่าโอ้ข้างมันจะขุ่นเยอะมากนะเคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ดังนั้นการนำน้ำบาดาลมาดื่มเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคที่เรียกว่าโรคนิ่วได้
อ๋อต่างจังหวัดเป็นเยอะนะ
นะครับ ใช่คนต่างจังหวัดเป็นโรคนิ่วเยอะมากเลย
อ่าถ้าเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นน้ำประปา
น้ำประปาใช่น้ำประปาเนี่ยอย่างเช่นในกรุงเทพเองปริมณฑลเนี่ยบอกเลยว่าดื่มได้ นะครับ
แต่ก็ไม่กล้าดื่มนะ
ใช่แล้วก็ไม่มั่นใจว่าระบบท่ออะไรนู่นนี่นั่นจะเป็นยังไง
ใช่เพราะว่าเห็นบอกว่าท่อเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะ
ถูกไหมครับ ถูกต้อง
แล้วก็จะมีตัวหนึ่งคลอรีน
ถูกคลอรีนนี่ก็คือถ้าไปจับกับพวกออกซิเจนก็ได้ไตรฮาโลมีเทน นะครับเป็นธาตุหมู่หนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งได้
อ่า โอเค
ดังนั้นดื่มน้ำประปาอาจจะทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ในอนาคต
อือหือทีนี้ก็จะมาเป็นน้ำบรรจุขวดละ
ใช่ก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆนะเป็นขวดขุ่นแล้วก็ขวดใสๆที่เราเห็นอยู่ตาม
ก็จะ ค่ะ อ่า
ร้านขายทั่วๆไป ถ้าขวดขุ่นเนี่ยมั่นใจนะครับว่ามาตรฐานเป๊ะมากเลยอย.
ขวดคุณ เอ๊ะ
เคยไปตรวจเป็นไงครับ
เคยเคยเห็นลงหนังสือพิมพ์
อืม
มาตรฐานแทบไม่ผ่านเลยอย
ใช่ แต่ถ้าน้ำดื่มขวดใสโอเคครับเรื่องความสะอาด มีรับรองมาตรฐานแต่เรื่องสุขภาพอาจจะได้ไม่เต็มที่
แต่แพงนะ
โอ้ใช่ลิตรหนึ่งก็สิบบาทอัพ
แล้วถ้าเป็นน้ำเกรด
เนาะ
เอ ดีสุดๆเลย
โอ้นี่แหละครับที่จะมาพูดกับพี่พัฒน์วันนี้เลยอืม
อ่าต้องขอความรู้เป็นยังไงฮะ
น้ำเกรดเอเนี่ยคือมีองค์การระหว่างประเทศเลยครับที่ชื่อ Water Quality Association เป็นองค์การที่คิดมาว่า น้ำดื่มเนี่ยที่เราควรจะดื่มมนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะดื่มเนี่ย
ค่ะ
ที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดเนี่ยควรเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยครับน้ำเนี่ยต้องมีฤทธิ์เป็นด่างหรือ alkaline water
อือฮึ
นะครับน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยจะไปปรับสภาพร่างกายเนี่ยซึ่งเป็นกรดจากสิ่งแวดล้อมการกินการทานอะไรทั้งหลายแหล่เพื่อที่จะให้มาเป็นด่างอ่อนๆที่เป็นสมดุลของร่างกาย
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ยน้ำต้องมีโมเลกุลขนาดเล็ก น้ำเป็นตัวทำอะไรที่ดีใช่ไหมครับพี่พัด
ใช่ค่ะ
ดังนั้นน้ำเนี่ยจะพาสารอาหาร ต่างๆสิ่งดีๆเข้าไปในเซลล์ได้ดีขึ้นและนำของเสียออกมาจากเซลล์เพื่อไปขับถ่ายได้ดีขึ้น
อือฮึ
อันดับที่สามน้ำเนี่ยต้องมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพี่พัดชอบกินหมูย่างเนื้อย่างอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็ก็อร่อยนะ
โอ้โหนั่นแหละของโปรดพวกเราเลย
อืม ใช่
นั่นคืออนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยที่เกิดกับร่างกายทำให้เซลล์เราตายเร็วขึ้นเหี่ยวย่นมากขึ้นดีกว่าไหมครับถ้ามีน้ำตัวนึงไปจับอนุมูลอิสระแล้วขับออกจากร่างกายทำให้เราสุขภาพดีขึ้น
อือฮึ โอ้ดีมากค่ะ
อันดับที่สี่คือน้ำต้องมีแร่ธาตุ
อ่าอันนี้ก็จะรณรงค์อยู่พักหนึ่งและตอนนี้ก็ยังมีน้ำแร่ขายตลอดเลย
ใช่ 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 พอเทียบแล้วคนสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุกลุ่มหนึ่งดื่มน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุปรากฏว่าคนที่ดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุเนี่ยปรากฏว่าเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลง
อื
อืมมีอัตราเกิดสุดท้ายคือน้ำจะต้องไม่มีเชื้อโรคและก็โลหะหนักอะไรเจือปน
ม พอดีเลยค่ะคุณหมอตอนนี้มีคนมาแนะนำนะคะเอ่อเหยือกน้ำ
อืม อืม
อัลคาไลน์
อืม
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นจะได้น้ำอย่างที่คุณหมอบอกคือน้ำในอุดมคติ แล้วก็มีการสาธิตด้วย
อืม ใช่ครบทุกรูปแบบเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าครบไหมนะคะ
ใช่ งั้น นำน้ำดื่มที่พี่พัดดื่มอยู่ทุกวันมาลองดูดีกว่า
อ่าได้ค่ะอันนี้ก็คือที่ดื่มทุกวันเป็นขวดแก้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ
อืม
ก็เขาบอกว่าเราสามารถใช้น้ำที่เราดื่มเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะคะ
อ่าอันนี้ให้เห็นชัดๆนะครับว่าลงไปได้เลย
อ่าประมาณนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยจะได้น้ำในอุดมคติทั้งทั้งสี่ห้าข้อที่คุณหมอบอกแถมพกพาสะดวกด้วย
อ่า ใช่เวลาไปแคมป์เป็นไงครับ
นะคะในส่วน ก็เอาไปได้เลยเพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
พกไปด้วยเลย ใช
นะคะ
่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสาธิตดูกันเนาะว่ามัน
ใช่
ตรงอย่างที่เขาบอกไหมเพราะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้หลอกกันไม่ได้อ่า
ใช่ เราต้องดูพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่อ่าเดี๋ยวลองดูนะคะ
งั้นเราให้ฝั่งนี้เป็นน้ำ ที่ทำมาจากเหยือกนี้แล้วกันนะครับนะฝั่งนี้เป็นน้ำที่พี่พัดเคยดื่ม
อ่า ค่ะ ถูกอ่าโอเค
เนาะเคยดื่ม
ทีนี้เรามีเรามีอุปกรณ์สาธิตอันแรกเราจะดูในเรื่องของ
อ่ะเดี๋ยวรอกรองหมดเลย ใช่ มีฤทธิ์เป็นด่างหรือเปล่าเนาะหรืออัลคาไลน์นั่นเอง
น้ำ เป็นด่างก็คือ อัลคาไลน์ก็คือจะช่วยในเรื่องของปรับความเป็นกรดในร่างกายเขาบอกว่าโรคต่างๆในส่วนมากก็เกิดจากความเป็นกรดในร่างกายถูกไหม
ใช่ ใช่อย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ยครับโรคมะเร็งเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีมากเลยถ้าร่างกายมีสภาพเป็นกรด
อืม
เขามีการทดลองเอาน้ำด่างเนี่ยให้คนให้หนูที่ทดลองในหนูให้เป็นมะเร็งเนี่ยปรากฏว่าพอได้ดื่มน้ำด่างเข้าไปเนี่ยปรากฏมะเร็งไม่ได้หายวับไปกับตานะครับแต่ตัวมะเร็งเนี่ยมันไม่แพร่กระจายต่อมันอยู่กับที่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดตัวที่ไม่ได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์
ตัวเป็นมะเร็งแพร่ไปทั่วร่างกายเลย
อ๋อก็คือตัวนี้จะช่วยได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะอันนี้คือน้ำที่พี่พัฒน์
ที่เคยดื่มนะครับพี่พัดเคยดื่ม
อืม
ต้องรอกรองหมดก่อนไหม โอเค
โอเค งั้นก็เดี๋ยวลองเทสดูเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราบอกนี้ก่อนดีกว่าไหมครับไหมครับพี่พัฒน์อ่าถ้าสมมติน้ำเนี่ยที่มีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยก็จะมีสีออกม่วงๆนะครับนะแต่ถ้ามี
ก็คือโทนมาทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ามีฤทธิ์เป็นกรดก็จะเป็นเขียวๆเหลืองๆมาลองดูน้ำที่เคยดื่มว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่างั้นลองเลยน้ำที่
โอ้โห เขียวๆเหลืองๆนะครับนะ อ่า อ่ามาดูตัวนี้ก่อนนะครับน้ำที่ดื่มอยู่ทุกวันนะครับนะ ถ้าดูจาก พี เอช แล้วเนี่ยก็จะประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ด ปกติร่างกายเราเนี่ยถ้าต่ำกว่าเจ็ดเนี่ย ถ้าปรับสมดุลได้ไม่ได้เนี่ยร่างกายโคม่าเลยนะครับ
อืม
แต่น้ำที่เราดื่มเหมือนดื่มน้ำอัดลมอ่อนๆเข้าไปตลอดเวลามีฤทธิ์เป็นกรดนะครับนะแต่น้ำที่มาจากเหยือกนี้
ค่ะ
พี เอช เนี่ยประมาณ
มาทางนี้
แปดจุดห้าถึงเก้า เลยดังนั้นสามารถปรับสมดุลของร่างกายเนี่ยให้มาอยู่ที่ภาวะที่ร่างกายปกติคือมัน
อืม
เจ็ดจุดห้า หรือ เจ็ดจุดสี่ ได้
โอ้โหก็คือช่วยในเรื่องของสุขภาพโดยตรง
โอ้ ใช่แค่อย่างนี้อย่างเดียวก็สุดยอดแล้วนะครับนะ
ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกมีอีกน้ำในดวงคตินะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในข้อต่อไปอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีไหมคะ
ใช่ อันนี้คือ โมเลกุลเป็นไงครับพี่พัฒน์เมื่อกี้น้ำเร็วพอดี
อ่าน้ำโมเลกุลเล็กอ่าลองมาลองดู
อ่าโมเลกุลต้องเล็ก
อ่าคุณหมอช่วยนิดนึงนะคะ
อ่า โอ้ยโอ้ย เสียมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้เท่ากันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้เปรียบเสียเปรียบ โอเค
ทีนี้ก็จะเป็นอะไรคะเราจะใช้ใบชานะคะ
ใบชา ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าถ้าน้ำมันมีโมเลกุลขนาดเล็กจริงเนี่ยมันต้องผ่านเข้าออกเซลล์ของใบชาเพื่อไปเอาสารที่สำคัญของใบชาออกมาให้ได้
อืมทีนี้น้ำตัวนี้มันเล็กขนาดไหนคะหมอ
ปกติน้ำประปาที่เราทานทั่วไปเนี่ยโมเลกุลเนี่ยอยู่ขนาดที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์น้ำในเซลล์เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าถึงหกสิบ ที่จะผ่านเข้าออกได้ดีแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้า
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดนะครับนะห้าสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์ดังนั้นผ่านที่เอาของดีๆเข้าไปสู่เซลล์ได้หมดเลยแล้วก็ดึงของเสียออกมาได้สามารถขับได้เลย
อืม นี่ชัดมากเลยคุณหมอก็คือ
เอ๊ะปกติชานี่ชงในน้ำอะไรนะครับ
น้ำร้อน
โอ้โหแต่วันนี้เราชงในน้ำธรรมดา
ใช่ ออกเย็นนิดๆก็คือมันเข้าไปในใบชาเล็กขนาดนั้น
เป็นไงครับโอ้โหสีเหลืองใสเชียว ใช่เข้าไปในเซลล์ของใบชาแล้วสามารถดึงสารที่สำคัญออกจากใบชาได้
ส่วนอันเนี้ยพี่พัดคนนานกว่าอีกนะ
อืม
ยังไม่ได้เลย
อันนี้เราแทบไม่ต้องคนเลยนะครับแค่แกว่งๆปึ๊บปึ๊บเอาเหลืองขึ้นทันที
ใช่ ทีนี้ถ้าในเรื่องของสุขภาพนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของ การเข้าถึงเซลล์ระดับเซลล์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนต่างๆสารอาหารเอาไปใช้ในเซลล์ได้ดีส่วนเซลล์ก็จะเกิดของเสียตลอดเวลาน้ำพวกนี้ก็จะพาของเสียออกมาได้ดีกว่า
ค่ะ โอ้โหพี่พัดประทับใจแล้วนะเนี่ยอ่า
สุดยอดมากเลยครับพี่พัฒนะ
โอเค
นี่แค่สองอันเองนะครับ
ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับพี่พัฒ
ค่ะ
ตัวต่อไปนี่จะคุณสมบัติข้อไหนดีครับ
เป็นเรื่องของน้ำแร่ได้ไหมคะ
น้ำแร่เลยใช่ไหมครับ
อ่าน้ำแร่เนี่ยอ่ะเราต้องมาดูก่อนน้ำแร่เนี่ย
อันนี้ขอขออ้างอีกนิดนึงนะครับว่าของเขาขายในตลาดว่าเป็นน้ำแร่เนาะ
นิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็ใช่ อ่า
เป็นน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งนะครับนะ
อ่า
อ่าอยู่ด้านซ้ายสุดของพี่พัฒนะครับแล้วน้ำจากเหยือกจะอยู่ด้านขวามือสุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำที่พี่พัฒเคยดื่มอยู่ตรงกลาง
โอเค
เทเกินตลอดนะครับเป็นคน
ตัวนี้คือตัวเทสแร่ธาตุทั่วๆไปเราหาซื้อได้นะคะ
อ่า
ถ้ามีแร่ธาตุเนี่ย
อ่าเราลองดูว่ามีแร่ธาตุจะเป็นยังไงครับ
เป็นสีนี้ถูกไหมคะ สีนี้นั่นเอง
จะออกเป็นสีชมพูม่วงๆนะครับนะที่มีแร่ธาตุ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะดูน้ำ อันนี้คือน้ำกลั่น ไม่มีแร่ธาตุแน่นอน
ที่เติมรถยนต์เพราะว่าถ้าน้ำกลั่นมีแร่ธาตุเนี่ยจะทำให้พวกท่อต่างๆของรถยนต์เนี่ยเสียเพราะแร่ธาตุมันจะไปเกาะ
ค่ะ อ่ะงั้นลองมาดูสิว่าถ้าน้ำไม่มีแร่ธาตุเอางี้แล้วกันใกล้ๆ
เนาะ
น้ำไม่มีแร่ธาตุเนี่ย
อ่าอันนี้น้ำไม่มีแร่ธาตุนะครับ
อาจจะเป็นยังไงนะคะ
อ่าโอเค อันนี้คือน้ำกลั่นนะครับไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยก็จะกลายเป็นสีเดิมก็คือสีน้ำเงินของเขา
อ๋อสีเดิม อือหือ
อ่าลองมาดูว่าอันนี้คือน้ำจากเหยือกเรา อันนี้คือน้ำจากที่พี่พัดเคยดื่มอยู่อ่า
อ่ะ ตัวนี้เลยอันนี้ก็ให้ตรงเลยนะคะ
สังเกตว่าไม่มีแร่ธาตุเหมือนน้ำกลั่นเลยงั้นเราดื่มน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุอยู่ตลอดเวลา
มันก็จะดึงสมดุลของร่างกาย
ถูกต้องเลยนะครับนะโดยเฉพาะแคลเซียมอย่างที่บอกไป
อืม ค่ะ
และอย่างตัวนี้นะครับที่เป็นน้ำจากเหยือก
ทีนี้ โอ้ ชัดเจนมาก
สังเกตไหมครับว่าอันนี้คือน้ำแร่ในท้องตลาดทั่วไปกับน้ำจากเหยือกเราก็สามารถ ผลิตน้ำที่มีแร่ธาตุให้เราดื่มได้
เป็นเครื่องทำน้ำแร่ด้วย
เนาะ ถูกต้อง
ไม่ธรรมดา งั้นแสดงว่าเราดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุนี่มีประโยชน์
มีประโยชน์มากกว่า
มันมีตัวไหนบ้างอะคะ
ทั้ง ลองยกตัวอย่างแร่ธาตุหลักๆก่อนเช่นโซเดียมนี่ก็คือมีเกี่ยวกับระบบประสาทของร่างกาย
ค่ะ อือฮึ
หรือโพแทสเซียมเนี่ยเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจเป็นหลักเลยเป็นไอ
ค่ะ
แร่ธาตุที่อยู่ในเซลล์หรือแม้กระทั่งแคลเซียมเองที่รู้จักกันดีในทุกคนเลยถ้าน้ำที่มีแคลเซียมเป็นไงครับเราไม่ต้องไปดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้
ค่ะ ก็เราก็ไม่เป็นโรคกระดูกพรุนโดยเฉพาะผู้หญิง
ถูกต้อง ผู้หญิงคนไข้ที่เป็นโรคไตคนไข้ที่เป็นโรคไตเนี่ยจะมีกลไกต่างๆทั้งตัวหนึ่งก็คือความเป็นกรดของร่างกาย
อ่าฮะ อือฮึ
จะดึงแคลเซียมในกระดูกออกมาสุดท้ายคนไข้โรคไตต้องกินแคลเซียมเสริม เพราะว่ากระดูกเขาจะพรุน
อืม แล้วทีนี้ถ้าน้ำที่พี่พัดดื่มแล้วมันไม่มีแร่ธาตุอะมันจะมี อย่างที่บอกก็คือมันจะดึง
ใช่ร่างกายก็ต้องไปดึงแคลเซียมจากกระดูก
อือฮะ
แต่ถ้ามีแร่ธาตุอยู่แล้วร่างกายก็จะไม่ดึงกระดูกแล้วก็ยังแข็งแรงได้เหมือนเดิม
โอเค ตัวนี้มันสุดยอดมากๆเลยเนี่ยโอ้
ดีกว่าไหมครับพี่พัฒ
มีแร่ธาตุด้วย อ่ะ ต่อไป มันมี
นี่แค่สามอย่างนะครับพอหรือยังครับพี่พัฒสามอย่าง
มันยังไม่ ขอดูอีก มันมีอีกใช่ไหม
อ้าวมันยังต้องมีอีกนะครับอย่างที่สี่
โอเคก็ตัวสุดท้ายนะคะ อ่ะ เรามาดูเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ถ้าเราไปเคยอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยจะมีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า โอ อาร์ พี
อืม
Oxidation Reduction Potential
อ่า
ค่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยครับว่า สารหนึ่งหนึ่งหรือน้ำหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระขนาดไหน
ค่ะ
โดยเขาจะบอกว่าถ้ายิ่งเป็นลบเยอะๆเนี่ยยิ่งต้านอนุมูลอิสระได้เยอะมาก
งั้นงั้นเรามาดูยกตัวอย่าง ตัวนี้คือตัวเบตาดีน
ใช่
เรารู้จักกันดี
ใช่
เปรียบเหมือนกับอนุมูลอิสระ
นี่เป็น อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย
หรือว่าสารพิษในร่างกาย
ถูกต้องเลย
อันนี้เรารับทางไหนบ้าง อากาศ อาหารน้ำ
อาหารครับทุกทางครับตอนนี้
ตอนนี้ทุกทางเลย
เดินออกไปใครมั่นใจบ้างว่าไม่โดนฝุ่นควันเลย
ใช่
มลพิษในกรุงเทพก็เยอะเหมือนกัน
อ๋อสิ่งแวดล้อมอยู่นี้แย่มากอ่า
ใช่ไหมสิ่งแวดล้อมอาหารการกินใส่นู่นใส่นี่เยอะแยะ
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
นะครับ โอเค
อ่า ทีนี้
งั้นพี่พัดคนตัวนั้นไปแล้วกัน
อ่าได้
เดี๋ยวผมคนตัวนี้เนาะ
โอเค พร้อมๆกัน
อ่าหนึ่งสองสาม ปึ๊บ
อุ้ยทำไมของพี่ยังเป็นสีนี้อยู่อะคะ
อ่ะก็แน่นอนครับ สังเกตไหมครับเห็นบอกแล้วว่าอนุมูลอิสระยังเหลืออยู่ในร่างกายเลยเป็นสีเหลืองแต่ของเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อือหือ
งั้นค่า โอ พี ของเราเนี่ยเป็นลบห้าสิบถึงลบสามร้อยเลยด้วยเลยแต่ถ้าน้ำทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำแร่เองในธรรมชาติเนี่ยยังมีค่าเป็นบวกบวกร้อยถ้าน้ำประปาน้ำดื่มทั่วๆไปถึงบวกสามร้อย
อือหือ
เหมือนร่างกายพี่พัดเนี่ยมีบวกอยู่สองร้อยดีไหมครับถ้ามีลบสองร้อยไปจับแล้วเป็นการต้านอนุมูลอิสระ
ก็คือร่างกายเราก็จะมีภูมิต้านทาน
ถูกต้องแต่ถ้าดื่มน้ำอื่นๆทั่วๆไปร่างกายมีบวกสองร้อยอยู่แล้วดื่มไปอีกบวกสองร้อยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืม อืม
นะครับ
ทีนี้มันมันเทคโนโลยีโอ้โหตั้งสี่ข้อขอเอามาเรียงหน่อยได้ไหมขอทวน
เดี๋ยวก่อนครับพี่พัด
คะ
ปกติพี่พัดกินวิตามินที่ต้านอนุมูลอิสระไหมครับ
ก็มีนะวิตามินซี
ใช่พวกวิตามินซีแบบแนะนำให้เด็กๆทานหรือว่านี่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเราลองดูไหมครับว่าถ้าเรามีวิตามินซีที่ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกาย
อ๋อ โอเค วิตามินซีใช่ไหมคะ
ต้านอนุมูลอิสระได้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเราลองดูไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะ
อ่าอันนี้คือวิตามินซีนะครับซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
ใช่ใช่ เออที่เด็กๆทานกัน
ใช่
โอเค
อ่ะเราลองมาดูนะครับเราใส่วิตามินซีเข้าไป เป็นไงครับจะค่อยๆจางลงเห็นไหมครับ อ่าเป็นไงเอ่ย
ก็คือเหมือนเราดื่มน้ำไปด้วย
ใช่ได้วิตามินซีไปด้วยสังเกตแล้วเห็นไหมครับ
เป็นการต้านอนุมูลอิสระ
เท่ากันแล้ว
อือหือ
ดังนั้นน้ำนี้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้
ทีนี้เรามาทวนนอกจากว่าได้ต้านอนุมูลอิสระน้ำแร่
ชัดเจน ใช่เป็นด่าง
แล้วก็โมเลกุลเล็ก
คุณขนาดเล็กเดี๋ยวลองเอามาเรียงดูนะครับอันนี้คือน้ำ
โอ้ อ่าโอเค
ของเราเนาะอันดับแรกอันนี้คือปล่อยไว้นานแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสังเกตชัดเจนนะครับอันนี้คือที่เป็นด่าง
ค่ะ เป็นด่าง
นะครับนะกับเทียบกับตรงนี้ที่มีสภาพเป็นกรดเนาะ อันสุดท้ายคือมีแร่ธาตุนะครับนะเป็นสีม่วงเหมือนน้ำแร่กับน้ำทั่วๆไป
โอเค
ให้ดื่มมาตรงนี้ อ่า
ทีนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นกรดอะ เราก็เราก็ยังดื่มน้ำตัวนี้อยู่อะ
อืมเป็นกรดเลยใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจอะลองดูให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
อ่าลองเปิด โอ้โหสู้เลย
อืม
ว่าเป็นกรดมันจะเป็นสีอะไรใช่ไหมครับพี่พัด
ใช่ใช่เราอยากรู้เราอยากรู้เพราะว่า
โอ้โห มีใครไม่ดื่มบ้างครับ
ก็ยังมียังมีเรายังเคยเคยใช่
เคย เคยใช่เคยดื่มเนาะเพราะเราไม่รู้ตอนนั้น
เราก็ต้องใช้ตัวเทสที่มันเป็นกรดใช่ไหมคะ
ใช่เป็นกรดด่าง โอ้โห อันนี้ไม่ใช่น้ำขาวๆนะครับเป็นน้ำสีแดงสังเกตว่าความเป็นกรดอยู่ที่
โอ้โห
พอๆกับกระเพาะเลย สามถึงสี่จุดห้าได้เลยนะครับนะตรงนี้ความเป็นกรดสูงมาก
นะ ประมาณนั้นเลย อืมตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกถ้าเราดื่มน้ำตัวนี้ก็ช่วยไปช่วยปรับเหมือนกัน
ใช่บาง
ทีนี้คุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดจากตัวไส้กรองใช่ไหมขอขอดูข้างในนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าได้เลยครับเปิดให้ดูไส้กรองข้างในเลยง่ายไหมครับดึงเองพี่พัดเป็นผู้หญิงสวยๆตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อ๋อ สามารถที่
เปลี่ยนไส้กรองเองได้เลย
ไม่ต้องเรียกช่างมา service
ถูกต้องเลย
อ่าตัวนี้คุณสมบัติเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะไบโอเซล่า
ใช่เป็นไบโอเซล่าบอล
อ่าโอเคแต่ละตัวนี่อยากถามหมอนิดนึงเอาตัวไหนดีเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็จะทำให้มันเล็กลงแล้วก็ใส่ทั้งหมดนี้เข้าไปในไส้กรองตัวนี้เลย
ค่ะ อันนี้เขาบอกว่ามาตรฐานของเยอรมันเลย
ถูกต้องเลยเยอรมันผลิตรับรองเองเลยนะครับนะตัวนี้
โอเค ขอถามนิดนึงตัวนี้นะคะเขาบอกว่าไบโอเซล่า
เอส พี Ball
อ่าดูซิคุณสมบัติมันคือ
คุณสมบัติของ เอส พี Ball เนี่ยก็จะเพิ่มแร่ธาตุกว่า
ค่ะ
สิบ ชนิดเลยที่ทำให้น้ำเราเนี่ยมีแร่ธาตุที่ครบถ้วนมีเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับนะตรงนี้
ค่ะ อ่าขออีกนิดนึงนะอ่าตัวนี้แล้วกันนะคะเขาบอกว่าเป็น
อ่าซี เอ Ball
ค่ะ
นะครับ ซี เอ Ball นี่คือเพิ่มแคลเซียมอ่าดีไหมครับเพิ่มแคลเซียมเข้าไปน้ำและยังทำให้น้ำเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างด้วยเพราะตัวแคลเซียมเองก็ทำให้มีฤทธิ์เป็นด่างด้วย
อืม โอเค
เราก็ไม่ต้องไปดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้ดีกว่าไหมครับ
อ่าตัวนี้หมอมาทั้งทีต้องถามให้เยอะนิดนึงตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องอะไรคะ
ตัวไพบอลนี่คือช่วยให้น้ำโมเลกุลขนาดเล็กลง
อืม
นะครับนะงั้นน้ำก็สามารถจะซึมผ่านเข้าไปในเซลล์เข้าออกแล้วก็ใบชาเนี่ยเห็นไหมครับสามารถสกัดสารดีๆออกมาจากใบชาได้เลย
ได้อ่ะขออีกตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วค่ะ
ตัว ที โอ ball หรือ Tourmaline ball เนี่ยก็จะมีทำให้น้ำเนี่ยเป็น
ค่ะ
alkaline เป็นด่างมากขึ้น
อ๋อ
นะครับนะแล้วก็ทำให้น้ำเราเนี่ยเป็นด่างได้ออกมาแบบนี้
อืม
ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะมีตัวที่ใช้จับเชื้อโรคใช้จับคลอรีนในน้ำที่บอกว่ามีฤทธิ์เป็นสารก่อมะเร็ง
เพราะฉะนั้นตัวนี้นะจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะเนี่ยเพราะว่า
สุดยอดมากเลยครับ
โอ้โหเราจะได้น้ำที่เป็นน้ำในอุดมคติ
ใช่ดีต่อสุขภาพร่างกาย
แล้วก็มีหนังสือบางเล่มเขาก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องน้ำในอุดมคติด้วยนะคะ
ถูกต้อง ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตหาก็ได้นะครับว่าหนังสืออะไร
อ่าดีเลยค่ะก็เป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของดูแลสุขภาพเพราะว่าหมอรู้อยู่แล้วเนี่ยโหอยู่โรงพยาบาลคนไข้เยอะการรักษานี้ไม่ไหวเลย
ใช่ กันนะ ใช่
ป้องกันดีกว่า
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งพี่พัดจะมั่นใจไหมไหมครับว่าถ้าไม่มีใครมารับรองเลยเราจะกล้าใช้ไหมครับ
โอ้นั่นน่ะสิมีมาตรฐานอะไรที่ที่
ถูกต้องนะมันต้องมีมาตรฐาน
ค่ะ
อันดับแรกนะครับองค์การอาหารและยาของอเมริกา
ค่ะ
กว่ายาตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นหมอเป็นเภสัชจะรู้เลยกว่าจะผ่านองค์การอาหารและยาของอเมริกาได้เนี่ยยากมากนั้นตัวนี้เราผ่านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ยคือองค์การอาหารและยาของประเทศเกาหลี
โอ้เกาหลีนี่เขาแข็ง
เกาหลีนี้สุดยอดมากแข็งมากมีงานวิจัยสนับสนุนถึงจะได้ผ่านตัวนี้
ค่ะ
แล้วที่เกาหลีใต้องค์การอาหารและยายังจดทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์ใช้รักษาโรคเลยทีเดียว
อืม
อันดับที่
หมดหรือยังคะ
อันดับที่สามยังไม่หมดครับเราจะต้องไม่พอแค่นี้เราต้องรับรององค์การระดับชาติ
ค่ะ
Water Quality Association หรือองค์การน้ำระหว่างประเทศที่บอกว่าน้ำดื่มในอุดมคติจะเป็นยังไงห้าข้อที่บอกพี่พัดไปตั้งแต่ต้น
อืม ค่ะ
รับรองเรียบร้อยแล้วและสุดท้ายคือ
อืม
เอ็น เอส เอฟ International นะครับระหว่างประเทศเป็นองค์กรของโลกเลยรับรองมาตรฐานกระบวนการผลิตทั้งหมดเลยโอ้
อืม โอ้โหนี่ต้องวันนี้ต้องขอบคุณหมอนะนี่ให้ความรู้แล้วก็เป็นความรู้ที่ดีมากๆเพราะอะไรรู้ไหมคะน้ำเราเนี่ยร่างกายเราเนี่ยดื่มน้ำเยอะมาก
อืม ใช่ อืม
ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ร่างกายเรามีน้ำองค์ประกอบเป็นหลักเลย
ใช่
แค่ดื่มน้ำชีวิตก็เปลี่ยนน้ำต้องดีด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยน อ่าเพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ดีต่อสุขภาพมากๆก็ได้ความรู้จากหมอเยอะแยะเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เชิญทานข้าวเย็นด้วยกัน
อืม โอ้โหยินดีเลยครับน้ำนี้ผมไม่กินแล้วนะครับขอน้ำนี้เลยละกัน
โอ้นิดนึงเวลาพี่ไปข้างนอกพี่ก็จะพกไปดื่มด้วยเหมือนกันอืม
โอเค อ๋ออ่ะพี่พัดพกดื่มไหมครับอ่ะ
น่ะ
อ่าพี่พัดก็จะมี ของตัวเองพกไปดื่มข้างนอกตลอดเวลา
ใช่ก็คือเวลาไปข้างนอกเนี่ยก็คือจะนั่นไปเพราะหนึ่งก็คือประหยัดด้วยเราไม่ต้องซื้อน้ำนะคะ
อืม ใช่อันที่สองได้สุขภาพอีกต่างหากเนาะ
ได้ อ่าโอเค
โอเคครับงั้นวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนมาบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
Alkalife ของเรา
โอเค
นะครับงั้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ